ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยจัดพิธีทอดกฐินแก้วเพื่อสร้างทุกสิ่งประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ธุดงคสถานห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์จัดกิจกรรมงานบุญพิธีทอดกฐินสามัคคีเพื่อสร้างทุกสิ่ง วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ประเทศเนเธอร์แลนด์จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ติดตามรายละเอียดได้ในข่าว Boon News สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้มีบุญทั่วโลกขอต้อนรับเข้าสู่ข่าว Boon News ประจำวันพุธที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boon News ผ่านทางช่องทาง จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม รายการธรรมะจากประเทศสหรัฐอเมริกา หรือทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บุญนิวส์ ทีวี ครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ Boon News ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวภายในองค์กร กิจกรรมงานบุญของศูนย์ต่างๆอีกทั้งข่าวสารในแวดวงพระพุทธศาสนาที่น่าสนใจมาฝากให้ทุกท่านติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันอีกเช่นเคยครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกในช่วงนี้นะครับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยจัดพิธีทอดกฐินแก้วเพื่อสร้างทุกสิ่งประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ โดยพุทธศาสนิกชนในจังหวัดเลยและใกล้เคียงจำนวนมากได้พร้อมใจกันเดินทางมาร่วมกิจกรรมงานบุญเพื่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในพิธีทอดกฐินแก้วเพื่อสร้างทุกสิ่งประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย ซึ่งทุกท่านต่างเดินทางมาร่วมงานบุญด้วยใจที่ผ่องใส ร่วมอัญเชิญผ้าไตรกฐินด้วยความปลาบปลื้มปิติใจ เพราะเป็นบุญใหญ่ที่ทุกท่านรอคอย ซึ่งการทอดกฐินนั้นถือว่าเป็นบุญใหญ่ในพระพุทธศาสนา มีอานิสงส์มาก โดยคณะท่านประธานกฐินได้นำริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีอย่างสง่างาม ท่ามกลางบรรยากาศอันศักดิ์สิทธิ์ ภายในงานวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระราชเมธี รองเจ้าคณะภาคแปด ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เป็นประธานสงฆ์ ได้นำพุทธศาสนิกชนทุกท่านปฏิบัติธรรม กลั่นดวงใจให้ผ่องใส เพื่อเตรียมรองรับมหากุศลในพิธีทอดกฐินแก้ว เพื่อสร้างทุกสิ่ง ซึ่งจะยังประโยชน์อย่างแท้จริงให้เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา โดยการทอดกฐินในครั้งนี้ ถือเป็นการรวมใจกันของคณะท่านเจ้าภาพผู้มีบุญและเหล่าพุทธศาสนิกชนในจังหวัดเลย จากนั้นคุณสรวิทย์ภูมิศรี นายกเทศมนตรีตำบลนาดินดำ ได้กล่าวเกริ่นนำความสำคัญของการจัดทอดกฐินแก้ว คุณรัชกฤษสิริมหานาม นายกเทศมนตรีตำบลนาดอกคำ ได้กล่าวอัญเชิญเทวดา ก่อนที่ท่านประธานเอกกฐินแก้ว คือคุณผจงพรสิงหบำรุง จะได้นำพุทธศาสนิกชนกล่าวคำถวายผ้ากฐินด้วยความปลื้มปิติใจ พร้อมกันนี้ได้น้อมถวายผ้ากฐินบริเวณด้านหน้าคณะสงฆ์ ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ได้กล่าวรับพระเดียงสงฆ์และกล่าวอปโลกฐิน พร้อมกันนี้ยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีกล่าวคำถวายกองบุญสาธารณูปโภค พิธีกล่าวคำถวายกองบุญปัญญาบารมี และกล่าวคำอธิษฐานจิต นอกจากนี้ภายในงานพระเดชพระคุณพระราชเมธี รองเจ้าคณะภาคแปด ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม ยังได้เมตตาเป็นประธานในพิธีมอบโล่เกียรติยศ และทุนการศึกษาสามเณรนวกะ ต้นแบบโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษาจังหวัดเลย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกด้วย โดยในครั้งนี้มีสามเณรได้รับการคัดเลือกจำนวน สิบเจ็ด รูป ผ่านการประเมินในระดับดีเด่น เป็นสามเณรต้นแบบตามหลักความดีสากลครับ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ยังได้เมตตานำคณะศิษยานุศิษย์ประกอบพิธีสักการะรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี โสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร น้อมสักการะบูชาธรรมท่านด้วยจิตที่เลื่อมใส ก่อนที่ทุกท่านจะได้รวมใจกันจารึกชื่อลงในแผ่นชานแก้วประจำตระกูล เพื่อเชื่อมสายบุญสายสมบัติกับพระมงคลเทพมุนี โสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร จากนั้นจึงได้น้อมนำแผ่นชานแก้วประจำตระกูล ประดิษฐานไว้ใต้ฐานรูปเหมือนของท่าน เป็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติใจ ที่ได้เชื่อมดวงใจไว้กับท่าน เพื่อตามติดไปสร้างบารมีจนถึงที่สุดแห่งธรรมครับ ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญในมหากาลทานครั้งนี้กับยอดกัลยาณมิตรผู้มีบุญจังหวัดเลยด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีครับซึ่งต้องบอกว่าภายในงานนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยผู้ที่ศรัทธา สาธุชนที่ตั้งใจมาสั่งสมบุญ เก็บเกี่ยวบุญกุศลใหญ่จากทั่วทุกสารทิศของประเทศไทย วันนี้นะครับ Boon News มีบทสัมภาษณ์ของคณะเจ้าภาพผู้มีบุญ ผู้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในกิจกรรมงานบุญครั้งนี้ ที่ต้องบอกว่าต่างเก็บเกี่ยวความปลื้มปิติใจเป็นอย่างมาก กลับไปทุกคนเลยนะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมได้ในช่วงของขยายข่าวบุญครับ
ช่วงเวลาแห่งมหาปิติท่ามกลางรอยยิ้มแห่งความปลาบปลื้มใจ ในงานบุญทอดกฐินสามัคคี ที่จัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดพระธรรมกาย สร้างความปีติสุขให้บังเกิดขึ้น เมื่อริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ของทั้งคณะเจ้าภาพ คณะประธานรอง คณะประธานกองกฐินทุกคณะเป็นภาพที่งดงาม และเปี่ยมล้นไปด้วยพลังแห่งศรัทธาในพระพุทธศาสนา แม้ปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ในปัจจุบันจะหามาได้โดยยากลำบาก ต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ทุกท่านจึงสามารถตั้งกองกฐินได้สำเร็จ วันนี้ทุกท่านคือผู้ชนะ ชนะความตระหนี่ด้วยการสละทรัพย์ที่หามาได้ด้วยความยากลำบาก นำมาฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนา จึงเป็นวันแห่งความปลาบปลื้มที่ได้ร่วมสร้างมหาทานบารมี งานบุญทอดกฐินในปีนี้
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่ผมและครอบครัวเนี่ยมีความปลื้มมาก ผมพาครอบครัวมารวมหลานด้วยอีกเจ็ดคนรวมแล้วทั้งหมดสิบห้าชีวิตนะครับ ที่ตั้งตาคอยในวันทอดกฐินใหญ่ในปีนี้ ซึ่งอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด ซึ่งไม่ค่อยจะปกติเหมือนเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมา แต่วันนี้ก็มีผู้คนมามากมาย มีสาธุชนมามากมาย เพราะต้องการที่จะสั่งสมบุญ ในระหว่างที่เราเดินอยู่ในริ้วขบวนเนี่ยอัญเชิญผ้าไตรบรมจักรพรรดิเนี่ยนะครับ มีความปลื้มปิติขนลุกนะครับ ที่คนข้างๆเนี่ยอนุโมทนาสาธุกับเรานะครับ แล้วก็ระหว่างที่เราอยู่ในริ้วขบวน เราก็อาจจะนึกถึงหลวงปู่หรือว่าองค์แก้วใสๆนะครับ ก็จะทำให้เราได้บุญมากยิ่งขึ้นนะครับ
ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ ยี่สิบสี่ ของผมที่ได้เข้าวัดมานะครับ ผมดีใจทุกครั้งที่ได้มาร่วมบุญกฐินนี้ แล้วก็ทุกครั้งที่มาเนี่ยมีความปิตินะฮะ แล้วก็ดีใจที่ว่าเราเป็นฝั่งทางด้านฆราวาสซึ่งจะต้องให้ความสำคัญเรื่องกฐิน สนับสนุนพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นค่าบำรุงในการดูแลพระพุทธศาสนา ฉะนั้นบุญนี้เนี่ยเป็นบุญต่ออายุพระศาสนานะครับ ในเมื่อบุญนี้สำคัญเสมอ ผมเลยคิดว่าในชีวิตผมเนี่ยผมเป็นนักธุรกิจชีวิตเจริญรุ่งเรืองมาด้วยบุญกฐิน ก็เลยอยากจะเอาความรู้สึกประทับใจเนี่ยนะครับ บอกกับผู้อยู่ในพระพุทธศาสนาร่วมกันว่า อย่าลืมบุญกฐินนะครับ มีปีละครั้งเอง
วันนี้เป็นวันบุญใหญ่ เป็นวันมหาปิติจริงๆ ที่วัดพระธรรมกายมีการทอดกฐิน บูชาธรรมหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย ถึงแม้จะมีโรคโควิดเข้ามาก้ำกายพวกเรานะคะ แต่เราก็ไม่เคยย่อท้อต่อโรคอันนี้เลย เราต้องมารวมกันให้ได้ มาสั่งสมบุญบารมี เพื่อบุญจะได้ติดตัวเราข้ามภพข้ามชาติ แล้ววันนี้เป็นวันบุญใหญ่ของเรา ทุกคนมาสั่งสมบุญเพื่อที่จะทำให้ชีวิตเขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ตัวดิฉันเองนะคะ เมื่อคืนนี้ตื่นเต้นนะคะ นอนไม่หลับ แต่เราก็ต้องมุ่งมั่นที่จะมาร่วมทอดกฐินที่วัดพระธรรมกายให้ได้ วันนี้เป็นวันโอกาสอันดีของทุกท่านที่ท่านมารวมมาทอดกฐินที่นี่ต่อไปนะคะ เราจะเจอกันที่นี่ทุกๆปีเลยนะคะ
เรื่องของการทำบุญกฐินนี่ก็เป็นสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยครับ เพราะว่าปีนี้ก็เป็นปีที่สิบแล้วนะครับที่ได้เป็นประธานรองนะครับ ก็ตั้งใจครับว่าจะเป็นประธานรองให้ได้ทุกๆปี แล้วก็กองจะต้องยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีนะครับ อันนี้เป็นความฝันนะครับ ความเป้าหมาย ที่ยิ่งใหญ่ของเราครับอยากจะทำนุบำรุงครับวัดของเราวิชาธรรมกายของเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้พระเดชพระคุณใครคนหนึ่งนะครับให้ท่านปลื้มปิติใจนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงจะได้นำพาเราไปสู่ที่สุดแห่งธรรมด้วยกันทุกคนครับ
ก็วันนี้มาทอดกฐินวัดพระธรรมกายค่ะ ก็มีความปลื้มปิติก็คือว่าตลอดช่วงที่ตั้งแต่ออกพรรษานะคะ เราก็ได้ไปทอดกฐินมาทุกอาทิตย์เลย ก็เหมือนกับว่าเป็นบุญที่ต่อเนื่องทุกอาทิตย์เราได้ทำบุญค่ะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่เป็นเดือนเกิดหลวงปู่ด้วยค่ะ ก็เหมือนกับว่าเราได้แสดงความกตัญญูบูชาแก่หลวงปู่ด้วยค่ะ ปีนี้เป็นปีที่ลำบากมากเลยนะคะ เพราะว่าทั้งโควิดแล้วก็ทั้งอุทกภัยค่ะ มันก็ลำบากแล้วก็การเงินทุกคนก็ค่อนข้างจะช็อตอะค่ะ แต่ก็ตั้งใจทำมากค่ะ ทุกบาททุกสตางค์ที่ที่เรามีค่ะ ก็ตั้งใจเอามาทำบุญกฐินในครั้งนี้ค่ะ
วันนี้นะคะเป็นวันมหากาลทานนะคะ ซึ่งเป็นวันทอดกฐินของวัดพระธรรมกาย ซึ่งหนึ่งปีมีครั้งเดียว ที่เป็นวันที่เหมือนเราได้ทบทวนบุญตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงวันนี้เป็นบุญใหญ่ที่สุดนะคะ เราได้สั่งสมกันมาตลอดทั้งปีเนี่ย แล้ววันนี้เราได้มาเดินถือผ้าไตรเนี่ย ช่วงที่เดินเนี่ยเราจะปลื้มปิติมากค่ะ เพราะว่าบรรยากาศในงานนะคะ ที่เราทำให้เหมือนเรารู้สึกเหมือนเป็นนางวิสาขา รู้สึกปลาบปลื้มใจตั้งแต่ปีที่แล้วมาถึงปีนี้ทุกวันเรายังนึกถึงบุญนี้ต่อเนื่องมาตลอดเลย สามร้อยหกสิบห้า วัน วันนี้ได้มาถึงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
วันนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้มาร่วมงานกฐินแล้วก็เป็นกฐินปีที่เรารู้สึกว่าเป็นเป็นปีที่เหมือนประมวลภาพของความของสิ่งที่เราได้สั่งสมมาทั้งหมดวันนี้นะคะก็เห็นสาธุชนมากันเยอะแยะเลยเราก็รู้สึกยิ่งปลาบปลื้มใหญ่เลยเพราะว่าเป็นการแสดงกตัญญูกตเวทีต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่สดแล้วก็ต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยด้วยนะคะก็รู้สึกว่าลูกหลานของหลวงปู่กับหลวงพ่อเนี่ยไม่ทิ้งวัดแล้วก็มาช่วยกันทอดกฐินบำรุงวัด มาบำรุงรักษาวัดของเรานะคะให้ให้เจริญแล้วก็พระพุทธศาสนาให้สืบทอดยาวนานต่อไปแล้วก็รู้สึกอบอุ่นทุกๆครั้งเลยที่ได้เห็นทุกๆคนนะคะมากันแน่นสภาแล้วก็อยากให้ภาพเนี้ยกระจายไปทั่วโลก
การทอดกฐินเป็นมหากาลทานที่เกิดขึ้นได้ยาก เพราะกว่าจะมีวันนี้ได้ ต้องมีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และในพิธีทอดกฐินสามัคคี เป็นประดุจสัญญาณให้คณะผู้มีบุญได้ก้าวตามติดมหาปูชนียาจารย์ ไปให้ถึงที่สุดแห่งธรรม โดยมีเป้าหมายเดียวกัน และพร้อมที่จะสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ด้วยการร่วมทอดกฐินสามัคคี ให้คงอยู่คู่วิถีพุทธสืบไป
ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านกับภาพความสำเร็จในมหากาลทานที่หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว ผลบุญเป็นของทุกท่าน ผลงานเป็นของทุกคนนะครับ คุณผู้ชมครับยังอยู่กับข่าวสารกิจกรรมงานบุญในเทศกาลทอดกฐินนะครับ เราจะไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อกับทางธุดงคสถานห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีเพื่อสร้างทุกสิ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ สำหรับกิจกรรมงานบุญในพิธีทอดกฐินสามัคคีของธุดงคสถานห้วยเม็กวัดแก้วสำเร็จ อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จัดขึ้นเพื่อสร้างทุกสิ่ง โดยเริ่มต้นจากริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรของคณะศรัทธาสาธุชน คณะท่านเจ้าภาพ ได้เคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ซึ่งคณะศรัทธาสาธุชนทุกคณะที่มาในวันนี้ ต่างตั้งใจมาร่วมบุญทอดกฐิน เพื่อนำปัจจัยที่ได้รับจากการทอดกฐิน ใช้ขยายงานพระพุทธศาสนา สำหรับท่านประธานกฐินในปีนี้คือกัลยาณมิตรโคสกะโอสายไทย และกัลยาณมิตรกัญจนพร ตอนรักษ์ ได้อัญเชิญผ้าไตรกฐินบรมจักรพรรดิเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญ บรรยากาศที่อบอุ่นชุ่มเย็นไปด้วยบุญกุศล และการต้อนรับของคณะศรัทธาสาธุชน โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ดอกเตอร์มหามีชัยกิจจาสาโร เจ้าคณะอำเภอห้วยเม็ก เป็นประธานสงฆ์นำคณะศรัทธาสาธุชนสวดมนต์ในบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล เป็นสิริมงคลต่อตัวผู้สวด และเกิดความสงบสุขร่มเย็น รวมทั้งทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาและใจให้ผ่องใส เป็นภาชนะรองรับบุญกุศลใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในพิธีทอดกฐินสามัคคี ตามเทปเสียงนำนั่งของหลวงพ่อ จากนั้นท่านประธานกฐินได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินเป็นภาษาบาลีและภาษาไทย กัลยาณมิตรนันทนพร ธาดาสิทธิเวช กัลยาณมิตรกมลรัตน์แสวงนอก เป็นผู้แทนกล่าวคำถวายกุฏิสงฆ์ กัลยาณมิตรนิมิตรา ธนานุรักษ์ และกัลยาณมิตรอัมพาพร โปร่งสันเทีย นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยทยธรรม กัลยาณมิตรกัญญานวชาติกุล และกัลยาณมิตรจันยาทรงกำพล เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน กัลยาณมิตรสิริพรพิมพนิษฐ์ และกัลยาณมิตรเอื้อมพรสุวรรณชาติ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายคิลานเภสัช ทั้งนี้ท่านประธานกฐินได้น้อมนำผ้าไตรถวายแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ รวมทั้งคณะผู้มีบุญทุกท่าน ได้น้อมนำผ้าไตรถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ พร้อมกับบริวารกฐิน อย่างความปลาบปลื้มปิติในบุญแก่คณะผู้มีบุญ ที่มาร่วมสร้างมหาทานบารมีครั้งยิ่งใหญ่ ในพิธีทอดกฐินสามัคคีหนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งทุกท่านที่มาในวันนี้คือบุคคลประวัติศาสตร์ของชีวิตที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันสนับสนุนและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปครับ เช่นเดียวกับทางสำนักปฏิบัติธรรมภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตนะครับที่ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีเพื่อสร้างหลังคาแก้ววิหารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรครับณสำนักปฏิบัติธรรมภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตคณะกัลยาณมิตรจำนวนมากได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อสร้างหลังคาแก้ววิหารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรซึ่งท่านประธานกฐินในปีนี้คือกัลยาณมิตรทันตแพทย์อรรถพรกัลยาณมิตรสมศรีหงหยกได้นำริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีอย่างสง่างามก่อนที่พระอาจารย์สมบัติสัมมาพโลท่านประธานสงฆ์จะได้เมตตานำทุกท่านปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใสหยุดนิ่งณศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเพื่อเป็นภาชนะรองรับมหากุศลที่กำลังจะบังเกิดขึ้นจากนั้นเป็นพิธีทอดกฐินสามัคคีโดยมีกัลยาณมิตรทันตแพทย์อรรถพรกัลยาณมิตรสมศรีหงหยกท่านประธานกฐินได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินพร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้ากฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์นอกจากนี้ภายในงานยังได้ร่วมกันประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรทันตแพทย์อรรถพรกัลยาณมิตรสมศรีหงหยกเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายพิธีกล่าวคำถวายคอนกรีตโดยมีกัลยาณมิตรวงศธรกัลยาณมิตรวิภาบวรมงคลศักดิ์เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายพิธีกล่าวคำถวายหลังคาแก้วโดยมีกัลยาณมิตรกฤษณรากัลยาณมิตรธันนิถาโภคาพันธ์เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายด้านกัลยาณมิตรมนทวีหงหยกเป็นผู้แทนนำกล่าวคำอธิษฐานจิตครับสำหรับพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สำนักปฏิบัติธรรมภูเก็ตกฐินทานแห่งความสามัคคีของพุทธศาสนิกชนทุกเพศทุกวัยที่ได้พร้อมใจกันน้อมถวายในครั้งนี้ก็เป็นไปเพื่อการสนับสนุนโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อสร้างหลังคาแก้ววิหารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรครับตอนนี้ก็นับว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายของการทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมงานบุญทอดกฐินหรือมีความตั้งใจอยากจะไปร่วมในเดือนนี้ให้สำเร็จเสร็จสิ้นก็อย่าลืมเก็บเกี่ยวบุญในช่วงสัปดาห์สุดท้ายร่วมกันนะครับอนุโมทนาบุญกันต่อกับทางโรงเรียนวัดวังเป็ดอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะครับที่ได้จัดการสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตรในชั่วโมงสอนศีลธรรมครับ โดยอาจารย์ชูศรียันทิพย์คุณครูอาสาจังหวัดพิษณุโลกได้นำคณะคุณครูและนักเรียนโรงเรียนวัดวังเป็ดอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกร่วมใจสวดมนต์ในบทธรรมจักรกับปวัตนสูตรซึ่งทางโรงเรียนวัดวังเป็ดได้จัดกิจกรรมการสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตรเป็นประจำอย่างตลอดต่อเนื่อง โดยในครั้งนี้นะครับมีนักเรียนห้องเรียนต้นแบบศีลธรรม สี่จุดศูนย์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จำนวนกว่า สามสิบหก คน คณะคุณครู สี่ คน รวม สี่สิบ คน ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตรคนละ สอง จบ รวมกว่า แปดสิบ จบครับ ซึ่งภาพของเยาวชนตัวน้อยๆที่ร่วมใจกัน ซึ่งภาพของเยาวชนตัวน้อยๆที่รวมตัวกันสวดมนต์ในครั้งนี้ สร้างความประทับใจให้แก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก แม้ว่าทุกคนจะยังสวดมนต์ไม่คล่อง แต่ก็ตั้งใจสวดมนต์ด้วยเสียงดังฟังชัด โดยในส่วนของนักเรียนและคณะคุณครูที่ร่วมสวดมนต์ในครั้งนี้ต่างกล่าวว่า จากการสวดมนต์ในบทธรรมจักรกับปวัตนสูตรทำให้มีความสุข และมีสมาธิกับการเรียนมากยิ่งขึ้น นับว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมาก และที่สำคัญอยากให้ทุกโรงเรียนได้จัดกิจกรรมดีๆเช่นนี้ นอกจากนี้นักเรียนยังได้ร่วมกันนั่งสมาธิ การแสดงความเคารพปฏิสันถานคุณครู พร้อมทั้งเล่นเกมฝึกสติสมาทานศีลห้า ก่อนที่นักเรียนทุกคนจะได้แข่งกันตอบปัญหา ความเป็นมาและความสำคัญของบทธรรมจักรกับปวัตนสูตรอีกด้วยครับ เห็นภาพการสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตรของคณะคุณครูและนักเรียนแบบนี้แล้วนะครับ ต้องขออนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว และอย่าลืมนะครับ พวกเราทุกคนก็ต้องเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ของการสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตร และส่งยอดในทุกๆเป้าด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้ Boon News มีสถิติ สิบ อันดับภายในประเทศ อีกทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ร่วมกันสวดมนต์ในบทธรรมจักรกับปวัตนสูตร มาให้ทุกท่านติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกัน ว่าจะมีจังหวัดใดบ้างที่ติดท็อป สิบ ครับ
สำหรับ สิบ อันดับในประเทศนะครับ อันดับที่ หนึ่ง จังหวัดสระบุรี อันดับที่ สอง จังหวัดขอนแก่น อันดับที่ สาม จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับที่ สี่ จังหวัดปทุมธานี อันดับที่ ห้า จังหวัดนครพนม อันดับที่ หก จังหวัดเลย อันดับที่ เจ็ด จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ แปด จังหวัดกำแพงเพชร อันดับที่ เก้า จังหวัดบุรีรัมย์ และอันดับที่ สิบ จังหวัดสิงห์บุรีครับ ส่วน สิบ อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังต่อไปนี้ครับอันดับที่ หนึ่ง แก้วภูธร แปด อันดับที่ สอง นครหลวง สิบสี่ อันดับที่ สาม นครหลวง หนึ่ง อันดับที่ สี่ นครหลวง สิบ อันดับที่ ห้า นครหลวง หก อันดับที่ หก นครหลวง ห้า อันดับที่ เจ็ด นครหลวง สิบหก อันดับที่ แปด นครหลวง เก้า อันดับที่ เก้า นครหลวง สิบสอง และอันดับที่ สิบ นครหลวง สิบเจ็ด ครับ
ติดตามรับชมข่าวสารกิจกรรมงานบุญภายในประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้คุณรณกรเอี่ยมกำชัยก็พร้อมแล้ว ที่จะนำภาพการสร้างบารมีของพี่น้องนักสร้างบารมีในต่างแดน ที่สร้างความปลื้มปิติใจไปทั่วโลก มาให้ทุกท่านอนุโมทนาบุญกัน ติดตามได้ในช่วงของ World News ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามรับชมข่าวสารงานบุญจากวัดไทยในต่างแดนในช่วง World News กับผมรณกร เอี่ยมคำชัยนะครับในวันนี้เรามีภาพบรรยากาศกิจกรรมที่วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ประเทศเนเธอร์แลนด์ครับที่ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ สำหรับพิธีทอดกฐินณวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ได้จัดขึ้นสองวันคือวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า ตุลาคมทั้งนี้เนื่องด้วยยังอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทางวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์จึงได้แบ่งการจัดงานออกเป็นสองวันเพื่อสามารถรองรับสาธุชนที่มาร่วมกิจกรรมงานบุญโดยได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยคณะท่านประธานเอกแห่งวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ในปีนี้คือกัลยาณมิตรมารุณีคำปูนอกกัลยาณมิตรลินดายิ้มพระและกัลยาณมิตรจำเนียนเฮ่งซุนพร้อมด้วยคณะประธานรองประธานกองและสาธุชนทุกท่าน ได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้ากฐินเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี จากนั้นพระบดีกาขวัญเมืองปัญญานาโมท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและนำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรพร้อมทั้งปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีทอดกฐิน โดยกัลยาณมิตรลินดายิ้มพระได้กล่าวคำอัญเชิญเทวดากัลยาณมิตรมารุณีคำภูนอกกล่าวคำถวายผ้ากฐินเป็นภาษาบาลีกัลยาณมิตรจำเนียนเฮ่งซุนนำกล่าวคำถวายผ้ากฐินในภาคภาษาไทย และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาทพร้อมทั้งกล่าวสัมโมทนียกถา จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์ไว้เป็นที่ระลึกเพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ร่วมกันทำในครั้งนี้ครับ ทางด้านวัดพระธรรมกายชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกานะครับได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ผ่านทางระบบออนไลน์ครับ โดยในภาคเช้าคณะสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและปฏิบัติธรรมกลั่นใจใส ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันประกอบพิธีถวายคิลานเภสัชหรือยารักษาโรคโดยมีกัลยาณมิตรชัยโรจน์อนุชิตวรวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรสุนียินวานิชกัลยาณมิตรวราพรพาร์เกอร์เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมจากนั้นได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็นและกล่าวคำอธิษฐานจิตประจำวันพร้อมทั้งแผ่เมตตา และในโอกาสนี้พระมหาประการชัยปการชโยได้แสดงพระธรรมเทศนาอันทรงคุณค่าเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีต่อไปครับ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญนะครับกับทุกกิจกรรมงานบุญในการทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาของวัดไทยต่างแดนในทุกๆวัดนะครับแม้ว่าตัวจะอยู่ไกลถึงต่างแดนแต่ใจนั้นยังคงรักและก็ศรัทธาในพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับในช่วงนี้รณกร อิ่มกำชัยและ World News ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับและในช่วงนี้เรายังมีข่าวประชาสัมพันธ์ถึงกำหนดการพิธีทอดกฐินสามัคคีของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วประเทศประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาให้ทุกท่านร่วมกันติดตามรับชมครับ
ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมสั่งสมบุญใหญ่มหากาลทาน หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว พิธีทอดกฐินสามัคคี ณ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วประเทศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีกำหนดการดังนี้ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม จะมีพิธีทอดกฐินสามัคคีหนึ่งแห่งได้แก่ วัดแม่ลายเตียนอาง จังหวัดเชียงใหม่ วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม จะมีพิธีทอดกฐินสามัคคีทั้งสิ้น สิบ แห่งได้แก่ หนึ่ง วัดหนองกินเพล จังหวัดอุบลราชธานี สอง วัดแม่สนาม จังหวัดเชียงใหม่ สาม วัดห้วยตองสัก จังหวัดเชียงใหม่ สี่ วัดหนองไผ่ล้อม จังหวัดปราจีนบุรี ห้า ศูนย์ปฏิบัติธรรมอรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว หก ศูนย์อบรมเยาวชนกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เจ็ด ศูนย์ปฏิบัติธรรมยโสธร จังหวัดยโสธร แปด ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติเบตง จังหวัดยะลา เก้า ศูนย์อบรมเยาวชนคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี และ สิบ ศูนย์อบรมเยาวชนปัตตานี จังหวัดปัตตานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ ศูนย์ หก หก ศูนย์ สาม
ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกข่าวสารกิจกรรมงานบุญนะครับที่ส่งเข้ามาเพื่อสร้างกำลังใจในการทำความดีและร่วมอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันไปทั่วโลกครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้ยังอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงขอเน้นย้ำให้พระภิกษุสามเณรรวมทั้งสาธุชนที่เดินทางมาสั่งสมบุญณศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั้งภายในและต่างประเทศได้สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าในทุกๆกิจกรรมงานบุญและปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดกันด้วยนะครับทั้งหมดนี้คือข่าวสารกิจกรรมงานบุญที่ Boon News นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boon News ผ่านทางช่องทาง จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม รายการธรรมะจากประเทศสหรัฐอเมริกาหรือทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บุญนิวส์ ที วี และทาง YouTube Channel ได้ที่ Boon News นะครับส่วนท่านใดต้องการติดต่อผ่านมายังรายการก็สามารถใช้ช่องทางอีเมล address ได้ที่ ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม หรือทาง ไลน์ ไอ ดี ได้ที่ Boon News ที วี นะครับและวันนี้เราจะลากันไปด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่าสัพพังปรวสังทุกขังการอยู่ในอำนาจของผู้อื่นเป็นทุกข์ทั้งสิ้นแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ